สวรรค์ชั้นที่สอง ชั้นดาวดึงส์ อยู่เหนือจาตุมหาราชิกาขึ้นไป สี่หมื่นหกพัน โยชน์ ดาวดึงส์หรือดาวดึงสา คือภูมิอันเป็นที่เกิดของบุคคล สามสิบสาม คน ที่ได้สร้างบุญกุศลไว้ในอดีตมีมาฆมานพเป็นหัวหน้า เมื่อตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดเป็นพระอินทร์พร้อมบริวารอีก สามสิบสอง รวมเป็น สามสิบสาม เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่ในชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงสานี้เป็นผืนแผ่นดินผืนแรกที่เกิดขึ้นในโลกหลังจากโลกนี้ถูกทำลายด้วยน้ำ เมื่อน้ำงวดลงแผ่นดินผืนแรกที่โผล่ขึ้นก่อนแผ่นดินอื่นๆก็คือ ยอดเขาสิเนรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้เอง ลักษณะของดาวดึงส์ภูมิเป็นมหานครใหญ่ อาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล เหนือเขาสิเนรุราชบรรพต ปรางปราสาทล้วนแล้วไปด้วยแก้วอันเป็นทิพย์ แวดล้อมรอบเทวนครด้วยปราการกำแพงแก้วทิพย์อีกเช่นกัน มีประตูกำแพงแก้วถึง หนึ่งพัน ประตู เมื่อประตูเหล่านั้นเปิดออกแต่ละครั้ง ปรากฏเสียงดังไพเราะยิ่งนัก ในท่ามกลางพระนครนั้นมีปราสาทวิมาน อันมีชื่อเสียงปรากฏเลื่องลืออยู่วิมานหนึ่งคือ ไพชยนต์ปราสาทวิมาน มีรูปทรงสูงประดับไปด้วยแก้วเจ็ดประการ งามสุดจะพรรณนาเป็นที่ประทับแห่งสมเด็จพระอมรินทราธิราช เมื่อเทียบเวลาระหว่างมนุษย์กับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว หนึ่งร้อยปีในมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดาที่อยู่ชั้นดาวดึงส์มีอยู่สองจำพวก ภูมิมัทธเทวดา เทวดาที่อยู่บนพื้นดินได้แก่พระอินทร์ และเทวดาผู้ใหญ่สามสิบสององค์พร้อมทั้งบริวาร และเทวอสุราห้าจำพวกที่อยู่ใต้เขาสิเนรุ อากาสัทธเทวดา เทวดาที่อยู่ในอากาศได้แก่เทวดาที่มีวิมานลอยไปในอากาศ ตั้งแต่เหนือพื้นดินยอดเขาสิเนรุ ไปจดขอบจักรวาล บางวิมานก็มีเทวดาอยู่ บางวิมานก็ไม่มีเทวดาอยู่ ความเป็นอยู่ของเทวดาในชั้นดาวดึงส์ ล้วนแต่เป็นผู้เสวยทิพสมบัติจากผลบุญที่ได้กระทำไว้ อารมณ์ที่ได้รับในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงล้วนแต่เป็นอารมณ์ที่ดี เทพบุตรจะมีวัยยี่สิบปี ส่วนเทพธิดามีวัยสิบหกปีเหมือนกันทุกๆองค์ ไม่มีการแก่การเจ็บการตายให้เห็น มีแต่ความสวยงามเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดไป เทพบุตรองค์หนึ่งอาจจะมีนางฟ้าเป็นปาทปริจาริกา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน หรือมากกว่า ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่ได้กระทำไว้แล้ว เทวดาในโลกนี้มีการไปมาหาสู่เบียดเบียนกันและกันเช่นเดียวกับมนุษย์โลก มีนักดนตรี นักร้อง เทพบุตร เทพธิดามีความรักใคร่ปรารถนาเป็นคู่ครองกัน หากขาดคู่ครองก็ย่อมจะเกิดความเบื่อหน่ายในความเป็นอยู่ของตน ไม่เบิกบานรื่นเริงเหมือนเทวดาที่มีคู่ครอง เทวดาในชั้นดาวดึงส์ทั้งหลายต่างก็ไปมาหาความสุขสำราญในสวนทั้งสี่แห่ง พร้อมด้วยบริวารของตนอย่างสำเริงสำราญ คุณธรรมเจ็ดประการที่ทำให้เป็นพระอินทร์ ผู้ที่ปรารถนาจะเกิดเป็นพระอินทร์จะต้องหมั่นสร้างบุญกุศลโดยสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมีคุณธรรมเจ็ดประการ หนึ่ง เลี้ยงดูบิดามารดา สอง เคารพผู้ใหญ่ในตระกูล สาม กล่าววาจาอันอ่อนหวาน สี่ ไม่กล่าวคำส่อเสียด ห้า ไม่มีความตระหนี่ หก มีความซื่อสัตย์ เจ็ด ระงับความโกรธได้ ปัจจุบันพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชองค์นี้ ได้สำเร็จเป็นโสดาบันแล้ว ด้วยการฟังพระธรรมเทศนาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสักกะปัญหสูตร นับเป็นพระอริยบุคคลขั้นแรก ในพระพุทธศาสนาและอยู่ในดาวดึงส์พิภพ ต่อไปจนสิ้นอายุไข เมื่อจุติจากชั้นดาวดึงส์แล้ว จะมาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในมนุษย์โลก และสำเร็จเป็นพระสกทาคามีบุคคล เมื่อสิ้นชีพแล้วก็กลับไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีก และได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี เมื่อสิ้นอายุแล้วจะไปบังเกิดเป็นพรหมโลก ในสวรรค์ชั้นสุทธาวาสภูมิขั้นต้น หรืออวิหา อตัปปา สุทัสสา สุทัสสี และอากนิฏฐาภูมิตามลำดับ และเข้านิพพานในชั้นสุดท้าย สถานที่สำคัญในดาวดึงส์ภูมิ สวรรค์ชั้นที่สองมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย ทำให้เกิดเป็นพุทธศาสนสถานที่สำคัญของเทวโลกหลายแห่งดังต่อไปนี้ ศาลาสุธรรมาเทวสภา สถานที่ฟังธรรมในเทวโลก บรรดาเทวดาทั้งหลายจะมาประชุมกันเพื่อฟังธรรม โดยมีท้าวสักกะเทวราชองค์อมรินทร์เป็นประธาน ศาลาแห่งนี้ประกอบด้วยรัตนะเจ็ดประการสูงห้าร้อยโยชน์ วัดโดยรอบได้ หนึ่งพันสองร้อย โยชน์ พื้นที่ประกอบด้วยแก้วผลึกเสาเป็นทอง เครื่องบนคือคือคานระแนงทำด้วยรัตนะเจ็ด หลังคามุงด้วยอินทนีล เพดานเสาประกอบด้วยแก้วประพานลวดลายต่างๆช่อฟ้าใบระกาทำด้วยเงิน ตรงกลางศาลาเป็นที่ตั้งธรรมาสน์สูงหนึ่งโยชน์ ทำด้วยรัตนะเจ็ดปกกั้นด้วยเศวตฉัตรสูงสามโยชน์ ข้างธรรมาสน์เป็นที่ประทับของท้าวโกสีเทวราช ถัดไปเป็นที่ประทับของเทวดาผู้ใหญ่สามสิบสององค์และเทวดาอื่นๆ ต้นปาริชาติอยู่ในอุทยานทิพยปุณฑริกวัน มีบริเวณกว้างขวางมีกำแพงล้อมรอบสี่ด้าน ตรงกลางสวนนั้นมีต้นไม้ทองหลางใหญ่แผ่สาขาอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าต้นปาริชาติหรือกันละประพฤกษ์ซึ่งเป็นต้นไม้ทิพย์ ต้นกันละประพฤกษ์นี้หนึ่งร้อยปีถึงจะออกดอกครั้งหนึ่ง เมื่อถึงคราวนั้นดอกไม้ในสวรรค์นี้ก็จะบานสะพรั่ง เหล่าเทพบุตรเทพธิดาก็จะพากันมารื่นเริง ผลัดเปลี่ยนเวียนกันมาเฝ้าจนกว่าดอกไม้จะบาน เมื่อดอกไม้สวรรค์บานแล้วจะปรากฏแสงรุ่งเรืองงดงามยิ่งนัก รัศมีดอกปาริชาติจะส่องรัศมีรุ่งเรืองไปไกลหลายหมื่นวา เมื่อลมรำเพยพัดพาไปในทิศใด ย่อมส่งกลิ่นหอมไปในทิศนั้นเป็นระยะไกลแสนไกล ดอกไม้นี้จะบานสะพรั่งไปทุกกิ่งก้านทั่วทั้งต้น ถ้าเทพบุตรเทพธิดาองค์ใดปรารถนาจะได้ดอกปาริชาติ ก็จะตกลงมาในมือดังรู้ใจ ถ้ายังไม่ได้รับในมือ ดอกไม้ก็ยังไม่ทันตกลงดิน โดยมีลมชนิดหนึ่งจะพัดชูดอกไม้ในกลางอากาศ จนกว่าเทพยดาผู้ใดประสงค์ก็จะมารับเอาไป บัณฑุกัมพุนศิลาอาสน์ แท่นศิลาแก้วสีแดงดังดอกชบา อ่อนนุ่มดังฟูก เมื่อพระอินทาธิราชประทับพักผ่อนอิริยาบถอยู่เหนือแท่นศิลาอาสน์แล้ว แท่นทิพนี้ก็จะอ่อนยุบลงไป และเมื่อพระองค์ทรงลุกขึ้น แท่นศิลาก็จะฟูขึ้นเต็มตามเดิม เป็นแท่นศิลาที่ประหลาดมหัศจรรย์ ยุบและฟูเองโดยธรรมชาติ สวนสวรรค์ อุทยานทิพย์ที่มีความรื่นรมสนุกสนาน หาที่เปรียบไม่ได้ในมนุษย์โลก เต็มไปด้วยบุพชาตินานาพันธุ์ มีสะโบกขรณีอันเป็นทิพย์ มีน้ำใสดั่งแก้ว มีก้อนศิลาที่เป็นทิพย์ รัศมีรุ่งเรือง มีแท่นที่นั่งอันอ่อนนุ่ม สีใสสะอาด เหล่าเทพบุตรและเทพธิดา ก็จะมาในสวนสำราญเหล่านี้อย่างไม่ขาดสาย อุทยานทิพย์มีชื่อเสียงสี่อุทยานได้แก่ นันทวันอุทยาน จิตรลดาวันอุทยาน มิสกวันอุทยาน ผรุสกวันอุทยาน พระจุลามณีเจดีย์สร้างด้วยแก้วอินทนิลอันเป็นทิพย์ มีความสวยงามรุ่งเรืองยิ่งนัก ยอดพระเจดีย์เป็นทองคำบริสุทธิ์ ประดับด้วยรัตนะเจ็ดประการ สูง แปดหมื่น วา มีกำแพงทองคำล้อมรอบทั้งสี่ทิศ มีความยาว หนึ่งแสนหกหมื่น วา ประดับด้วยธงนานาชนิด พระเจดีย์นี้เป็นที่บรรจุสิ่งที่มีค่ายิ่งสองอย่างคือ พระเกศโมลีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมวยผมที่ตัดออกขณะที่เสด็จออกบรรพชา และได้อธิษฐานว่า ถ้าจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ขอให้มวยพระเกศโมลีจงลอยขึ้นไปบนนภาอากาศเถิด อย่าได้ตกลงสู่พื้นปฐพีเลย ครานั้นสมเด็จพระมหาอมรินทาธิราช ผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ จึงนำเอาพระอบทองมารองรับพระเกศโมลีไว้ แล้วนำขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สร้างเจดีย์สำหรับบรรจุพระโมลีโดยเฉพาะ พระบรมธาตุเขี้ยวแก้วเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โทนพราหมณ์ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ได้นำเอาพระเขี้ยวแก้วซ่อนไว้ที่ผ้าโพกศีรษะ แล้วจึงได้จัดพระบรมสารีริกธาตุที่เหลือออกเป็นแปดส่วน เพื่อถวายแก่กษัตริย์ต่างๆในครั้งนั้น ท้าวสักกะเทวราชจึงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเขี้ยวแก้ว จากผ้าโพกศีรษะของโทนพราหมณ์นั้น ลงสู่พระอบทองคำทิพย์อีกทอดหนึ่งด้วยกริยาอันน่าเลื่อมใส แล้วรีบเสด็จมาประดิษฐานบรรจุไว้ในพระเกศจุฬามณีเจดีย์นี้ ทางไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ สร้างเสบียงไว้นำทางคือบุญกุศล พยายามทำตนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ห้ามตนไม่ให้ทำกรรมอันหยาบช้าลามก อย่าให้บังเกิดความสกปรกแห่งกายวาจาและใจ ในทานสูตรกล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดทำทานโดยไม่หวังผลบุญของการทำทาน แต่ทำทานโดยคิดว่าการทำทานนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม เมื่อตายไปแล้วย่อมไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ดูกรสารีบุตร ในการให้ทานนั้น บุคคลไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน แล้วให้ทาน ไม่มุ่งการสั่งสมให้ทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าตายไปแล้ว เราจะได้เสวยผลทานนี้ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า การให้ทานเป็นการกระทำที่ดี เขาผู้นั้นให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้ว เมื่อทำการกริยาตายไปแล้ว ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลาย ในชั้นดาวดึงส์สวรรค์